เครื่องดนตรีที่เทพยดากำลังบรรเลงนั้นเรียกกันว่า พิณทรงตั้งที่มีกำเนิดอยู่ในอัสซีเรียโบราณ เครื่องดนตรีชิ้นนี้มีคันงอและมีสี่สาย เป็นจับปี่ชนิดหนึ่งจากเปอร์เซีย และเป็นที่รู้จักกันดีในญี่ปุ่น ทั้งยังใช้อยู่ในปัจจุบันเพื่อคลอเวลาบรรเลงเพลงโบราณ นี่คือไฮโซ เครื่องดนตรีโบราณของจีน ณ ที่นี้ท่านไม่อาจมองเห็นได้ว่ากำลังเล่นเครื่องดนตรีชนิดใด เพราะภาพจิตรกรรมนั้นได้ชำรุดไปมาก อย่างไรก็ตาม เมื่อพิจารณาจากตำแหน่งของมือที่บรรเลงแล้ว ก็น่าจะเป็นเครื่องดนตรีที่ชาวญี่ปุ่นเรียกว่า ฮิชิริกิ อันเป็นขลุ่ยที่ประดิษฐ์ขึ้นในเมืองคู่เชอ เครื่องชนิดนี้มีความสำคัญมากในการดนตรีที่กากุ ถ้ำเหล่านี้เรียกกันว่าถ้ำเคอเจอ และการที่จะไปให้ถึง เราก็ต้องเดินทางไป หกสิบ กิโลเมตร ขึ้นหุบน้ำเกลือทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของตัวเมือง เราพ้นจากหุบนี้มาแล้ว ก็เดินทางข้ามทะเลทราย และมิช้านานก็มาถึงบริเวณที่เป็นขุนเขา มีหน้าผาเรียงรายเป็นแถว แนวริมฝั่งแม่น้ำ ณ ที่นี้เอง ที่ได้พบพุทธคูหาเคอเจอ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สองร้อยสามสิบหก ถ้ำ เรียงรายยาวเหยียดไปไกลประมาณ สอง กิโลเมตร ตามแนวหน้าผา ถ้ำหมายเลขสามสิบแปด อยู่กลุ่มทางขึ้นไปตามหน้าผา และเขาบอกเราว่า อายุของถ้ำนี้ย้อนหลังไปถึงศตวรรษที่สามหรือที่สี่หลังคริสตกาล ภาพเฟรสโกบนเพดาน ทำให้คิดคำนึงไปถึงความรุ่งโรจน์ของพุทธศิลป์แต่โบราณ ที่สุดระเบียงยาวที่ทอดเข้าไปข้างใน เป็นรูปองค์พระโพธิสัตว์ปางปรินิพพาน เหนือทางเข้า ก็ระบายภาพพระศรีอริยเมตไตรผู้จะมาโปรดมนุษยชาติในเบื้องหน้าที่ล้อมรอบองค์พระศรีอริยะนี้ ก็แสดงให้เห็นถึงอดีต ปัจจุบันและอนาคต รวมเข้าไว้เป็นแบบรูปที่อาจหาญในเชิงศิลป์ เมื่อได้พินิจดูภาพใหญ่นี้โดยใกล้ชิด ก็แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่า รูปแบบนั้นตรงกับแบบของแดนตะวันตก ตรงกลางจะได้เห็นนกอินทรีสองหัว ผู้จะมาวิงวอนขอความเมตตาแก่มนุษยชาติ และองค์พระพุทธก็ประทับอยู่ท่ามกลางเพชรนิลจินดาในรูปแบบต่างๆและดูคล้ายจะกำลังแสดงพระธรรมโปรดแก่บุคคลที่อยู่ถัดพระองค์ไป ท่านไม่อาจหาแบบเพชรเยี่ยงนี้ได้ในถ้ำที่ตุ้งหวง และเชื่อกันว่าเป็นแบบอย่างที่มาจากเปอร์เซียไกลโพ้นออกไปทางตะวันตก ต่อมาเราก็ทราบว่าถ้ำนี้เรียกกันว่าถ้ำดนตรี อันเป็นนามที่ขนานไว้โดยชาวเยอรมันกลุ่มหนึ่งผู้ได้มาสำรวจเมื่อตอนต้นศตวรรษนี้ ท่านจะได้เห็นว่าบรรดาเทพยดาเหล่านั้นเล่นเครื่องดนตรีกันสารพัดชนิด ตั้งแต่จับปี่ พิณและขลุ่ย รวมทั้งชนิดอื่นๆที่เราได้เคยเห็นมาแต่ก่อนด้วย สำหรับชาวญี่ปุ่น ก็เป็นที่น่าทึ่งอย่างยิ่งที่ได้เห็นบรรดาเครื่องดนตรีเหล่านี้ เพราะเป็นเครื่องดนตรีที่ยังใช้กันอยู่ในขณะนี้แทบจะทุกอย่างในการดนตรีแบบฮิคาโกะ หรือไม่ท่านก็อาจจะได้เห็นในพระราชพิพิธภัณฑ์สมัยศตวรรษที่แปดอันมีชื่อเสียงที่โซโซจิน ครั้นแล้วที่สูงขึ้นไปเบื้องบนประมาณห้าเมตร เราก็ได้เห็นภาพวาดจับปี่ห้าสาย ซึ่งเป็นแบบผิดปกติ แต่ก็เหมือนกับที่มีอยู่ที่โซโซจิน ซึ่งถือว่าเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดของชาติชิ้นหนึ่ง จับปี่นี้มีกำเนิดมาจากอินเดีย แล้วเดินทางข้ามทิวเขาพาเมีย ทะเลทราย ฉางอาน เรื่อยไปจนถึงญี่ปุ่น และนี่แล้วคือรูปจับปี่ที่แท้ มาซุกซ่อนอยู่วางความมืดมนของพุทธคูหา